สวัสดีค่ะวันนี้จะแพ็คพัสดุนะคะเกิดพูดชัดอะไรยังไงขออภัยนะคะถ้าเกิดจากกิจกรรมแล้วทุกคนจะรู้เองคนแรกนะคะเป็นของคุณวิสุดานะคะอันนี้จะเป็นเลขแท็กนะคะ ของที่สั่งนะคะอันนี้แพ็กเกจไปให้ก่อนนะคะ แล้วก็จะเป็นแมวกวักนะคะหนึ่งตัวของแถมค่ะ ต่อมานะคะเป็นของคุณปาริชานะคะอันนี้จะเป็นเลขแท็กนะคะ ของที่สั่งนะคะก็จะเป็นแตงโมนะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็จะเป็นฮักเก๋านะคะสองชิ้นค่ะ ของแถมค่ะต่อมานะคะเป็นของคุณพันนีนะคะอันนี้จะเป็นเลขแท็กนะคะของที่สั่งนะคะก็จะเป็นปังยาวนะคะหนึ่งชิ้นปังเปียนหนึ่งของแถมค่ะ ต่อมานะคะเป็นของคุณปรามาพรนะคะก็อ่านผิดขออภัยนะคะ อันนี้จะเป็นเลขแท็กนะคะ ของที่สั่งนะคะก็จะเป็นมินิพาราแบบหนึ่งโหลนะคะ นี่นะคะเป็นถ้าของผิดพลาดอะไรยังไงต้องขออภัยนะบางอย่างของมันหมดนะคะ ซาลาเปา มีซาลาเปาสิบห้าบาทได้สิบสองบาทสามชิ้นนะคะแล้วก็จะเป็นปลาคายากินะคะทั้งหมดห้าชิ้น Animal บันสามบุริธรรมะหนึ่งค่ะต่อมานะคะเป็นของคุณปาทิตานะคะ นี่นะ อันนี้จะเป็นเลขแท็กนะคะ นี่นะของที่สั่งนะคะก็จะมีเป็นฮักเก่านะคะหนึ่งชิ้นเฮดบันคิตตี้หนึ่งชิ้น กูเทมะหนึ่งแล้วก็เป็นบันหน้าแดงนะคะแล้วก็เป็นตังทอนสิบบาทนะคะแล้วก็อีกหนึ่งค่ะ บันเหลืองสองค่ะ ต่อมานะคะเป็นของคุณสุนิสานะคะอันนี้จะเป็นเลขแท็กค่ะของที่สั่งนะคะก็จะเป็นไอติมโคนคุมะหัวสายลุงนะคะหนึ่งชิ้น อันนี้จะเป็น bed doll นะคะหนึ่งชิ้นนะคะ bed doll ตัวนี้นะคะสำหรับบางคนที่ถ้าเกิดใครที่ซื้อหน้าตาอย่างนี้นะเราก็จะให้เป็นไม่ให้ของแถมนะถ้าเกิดเป็นหน้าตา แบบปากโดนเย็บนะคะก็เราจะให้ไปนะคะเพราะว่าราคาขายเท่ากันแต่ว่าตัวนี้ทุนมาสูงหน่อยนะคะ อันนี้จะเป็นของแถมสำหรับตัวนี้นะคะ ต่อมานะคะเป็นของคุณปาทิตาเหมือนกันเลยนะคะที่อยู่เดียวกันนะอันนี้จะเป็นเลขแท็กนะคะ ที่อยู่เดียวกับคนนี้นะคะกล่องเล็กนี่นะ ของที่สั่งนะคะเป็นครัวซองหนึ่ง แล้วก็จะเป็นคิตตี้เฮดบันสองนะคะ ฮักเก๋าสี่ โดนัทหนึ่งโดนัทติดโบหนึ่งนะคะ ซาลาเปาอีโมจิสี่ แล้วก็จะเป็นปังหน้าแมวหนึ่งนะคะ บันขาวนะคะสองชิ้นนะ บันเหลืองสี่นะคะ <coughs> แล้วก็จะเป็นแพนเค้กหกชิ้นนะคะ ต่อมานะคะเรื่องของคุณหงหยกนะคะอันนี้จะเป็นเลขแท็กนะคะ ของที่สั่งนะคะก็จะเป็นปังยาวนะคะน้องบอกว่าให้บีบให้ดูด้วยนะคะ ไม่ได้ติดถุงแล้วนะคะสโลว์มากๆเลย นี่นะ หนึ่งชิ้นค่ะ แล้วก็จะเป็นขวดสองนะคะ จะรู้มากหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้จะเป็นฮักเก่านะคะ หนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้จะเป็นหัวแอนิมอลนะคะ หนึ่งชิ้นนะ นี่นะคะ หนึ่งชิ้นค่ะ ก็ขอบคุณลูกค้าทั้งแปดคนมากๆเลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย แล้วก็กิจกรรมจะมาเร็วๆนี้นะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย